A N X, El Orfanato.
ขึ้นมาทางนู้นเลย ชิบหายแล้วกู ต้องขึ้นมาจากตรงนี้เลยใช่ไหมวะเออต้องลงอีก โอเคทางนี้อ่าอ่าแล้วกูจะขึ้นไงเนี่ยอ่าแหลกเลยทีนี้ โอเคแม่งกระตุกสัตว์ อ่าแล้วกูจะไปไงเนี่ยทางเนี้ย อ่า กูตายแน่เลยกูตายแน่เลยอ๋อกูต้องเดินอ้อม โอ้พระเจ้าพระเจ้าจอร์จกล้วยปิ้งอร่อยมาก เชี่ยกูต้องเดินอ้อมสัตว์ ไม่เข้าไปเดินอ้อมทำไม เร็ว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 อ่าถึงแล้วถึงแล้วเย่นั่นไงนั่นไงกอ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 งอ้าวโหลด อ่ากินน้ำเดิมคอแห้ง อืม กูเห็นเป็นกล่องใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเป็นกล่องใช่ไหมอืม ไหนวะ กูขึ้นทางเนี้ยอ้าว โอ้โหเออวันเดือนปีไม่ใช่อ๋อต้องหยิบอิฐมาวางตรงนี้ ใช่อ่ะหยิบอิฐมาวางเยอะ แล้วมันจะมีไว้ทำไมถ้ามันไม่ใช้อิฐใช่ โอเคได้ผลได้ผล ได้ได้ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว เออได้เรื่องแล้วยางยางยางไม่ได้มีแค่นี้ นี่นี่ยางยางยางอย่าเพิ่งอย่าใจใจใจร้อนอย่าใจร้อน อ้าวอ้าวเดี๋ยวกูบอกว่าอย่าใจร้อนไอ้สัส ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสิ อ้าวอ้าวชิบหายเลย สัตว์ลำบากอีก อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นไปอ่ะ
User joined your channel.
เชียร์แล้วยังไง เออเชียร์แล้วไงทีนี้ก็ต้องไปเดินใหม่ อืมทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย ลำบากมาก อ่ะยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระถ่าย นี่ โอเคนะได้ผลชัวร์ป้าบ อึ๊บหวานเดือนปีเออชิวเอ๊ะอ้าว อะไรเนี่ยเมื่อกี้ เอามามามา อึ๊บ อึ๊บ วันเดือนปี ยาฮูอ้าว เมื่อกี้กระโดดไปปะวะ โดดขึ้นปุ๊บโดด